ท่านผู้ฟังที่รัก ลองจินตนาการดูเถิด ถึงช่วงเวลาที่ลมหายใจเฮือกสุดท้ายได้หลุดลอยออกจากร่าง ความสับสนอลหม่านของโลกใบเก่าได้จางหายไป เหลือไว้เพียงความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงจังหวะการเต้นของกรรมในหัวใจตนเอง ทันใดนั้น ความมืดที่เวิ้งว้างว่างเปล่าก็เริ่มก่อตัวขึ้น ท่านไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นดินที่คุ้นเคยอีกต่อไป แต่อยู่ท่ามกลางหมอกควันสีเทาหม่นที่ลอยอ้อยอิง ปกคลุมทุกทิศทุกทาง บรรยากาศรอบกายหนาหนักและเย็นเยียบเสียจนเสียดแทงเข้าไปถึงขั้ววิญญาณ ที่นี่ไม่มีดวงตะวัน ไม่มีดวงจันทร์ มีแต่แสงสลัวสีแดงฉานที่สะท้อนมาจากเบื้องล่าง ราวกับถ่านไฟที่กำลังคุโชนอยู่ใต้เถ้าธุลี ท่านจะรู้สึกได้ทันทีว่า ตนเองไม่ได้มาเพียงลำพัง เงาตะคุ่มของดวงวิญญาณนับพันนับหมื่นกำลังเดินก้มหน้าเรียงรายกันเป็นทิวแถวยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตา ทุกดวงล้วนมีพันธนาการที่มองไม่เห็นลากจูงไป พันธนาการนั้นไม่ใช่โซ่ตรวนเหล็กกล้า แต่คือบ่วงแห่งการกระทำที่ตนได้ก่อไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิต เบื้องหน้าของแถววิญญาณนั้น ปรากฏโถงถ้ำขนาดมหึมาที่ดูราวกับปากของอสูรร้าย ผนังถ้ำส่งเสียงสะท้อนกึกก้อง คล้ายเสียงคำรามต่ำๆของพายุฟ้าคะนองที่กำลังก่อตัว เมื่อท่านถูกนำพาให้ก้าวล่วงเข้าไปภายใน ความรู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงจะพุ่งขึ้นจับขั้วหัวใจ เพราะสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้า คือบัลลังก์ศิลาดำทมิฬตั้งตระหง่านอยู่เหนือเปลวเพลิงที่ลุโชน บนบัลลังก์นั้น คือบุรุษผู้มีรูปกายใหญ่โตน่าเกรงขาม ผิวกายสีเข้มดังทองแดงรมควัน แววตาของท่านไม่ได้เกรี้ยวกราดดุร้ายอย่างที่ตำนานเล่าขานกันมา แต่กลับเป็นแววตาที่สงบนิ่ง ลึกซึ้ง และทรงอำนาจจนมิอาจสบตาได้ ดูดั่งกระจกเงาบานใหญ่ที่พร้อมจะสะท้อนความจริงทุกอย่างในใจเราออกมา นั่นคือพญายมราช ผู้เป็นตุลาการแห่งโลกวิญญาณ เมื่อถึงวาระของท่าน ร่างวิญญาณที่สั่นเทาจะถูกนำไปหยุดยืนอยู่เบื้องหน้าบัลลังก์ ความเงียบงันเข้าปกคลุมทั่วบริเวณ ชั่วขณะนั้น ดูเหมือนกาลเวลาจะหยุดเดิน พญายมราชจะเพ่งมองลงมา ไม่ใช่ด้วยความโกรธแค้น แต่ด้วยความสมเพชเวทนาในชะตากรรมของสัตว์โลก ท่านจะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำ กังวานไปทั่วหุบเหวแห่งนรกภูมิ มิใช่เพื่อข่มขู่ แต่เพื่อเตือนสติเป็นครั้งสุดท้าย ดูก่อนบุรุษ เสียงนั้นดังก้องในโสตประสาท เมื่อครั้งที่เจ้ายังเป็นมนุษย์ ท่องเที่ยวอยู่ในโลกอันวุ่นวาย เจ้าได้เห็นเทวทูต ผู้นำสารแห่งความจริง ที่เราส่งไปเตือนเจ้าบ้างหรือไม่ คำถามนั้นเรียบง่าย แต่กลับหนักอึ้งดังขุนเขา หากท่านยังยืนงงงวย หรือตอบปฏิเสธด้วยความหลงลืม พญายมราชจะเริ่มซักไซ้ไล่เรียงถึงเทวทูตตนที่หนึ่ง เพื่อรื้อฟื้นความทรงจำอันเลือนรางของท่านให้แจ่มชัดขึ้นมาอีกครั้ง พญายมราชจะโน้มกายลงมาเล็กน้อย สายตาคมกริบจ้องมองลึกเข้าไปในดวงจิต ก่อนจะเอ่ยถามต่อว่า ดูก่อนบุรุษ เจ้าอาจจะหลงลืมไป แต่จงตั้งสติให้ดี เมื่อครั้งที่เป็นมนุษย์ เจ้าเคยเห็นเด็กแรกเกิดหรือไม่ เด็กน้อยที่เพิ่งคลอดออกมาจากครรภ์มารดา ตัวแดงๆ นอนเปื้อนเลือด เปื้อนเมือก เปื้อนขูด ร้องไห้จ้าดิ้นรนไปมา เจ้าเคยเห็นภาพเหล่านั้นบ้างไหม ในห้วงความคิดของท่าน ภาพความทรงจำจะค่อยๆผุดพรายขึ้นมา ภาพของทารกตัวน้อยที่ผิวหนังยับย่น ส่งเสียงร้องไห้ระงมทันทีที่สัมผัสกับอากาศโลกภายนอก ความเจ็บปวดจากการบีบรัดเพื่อเอาชีวิตรอด ความเปรอะเปื้อนสกปรกที่น่ารังเกียจหากปราศจากความรักของมารดา พญายมราชจะกล่าวสืบไปว่า เมื่อเจ้าเห็นเด็กน้อยเหล่านั้น เจ้ามีความคิดที่รู้แจ้งเกิดขึ้นในใจบ้างหรือไม่ว่า แม้แต่ตัวเราเองก็มีความเกิดเป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นความเกิดไปได้ การเกิดนั้นนำมาซึ่งความทุกข์ การต้องนอนจมกองมูดขูดของตนเอง การที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องพึ่งพาผู้อื่นทุกลมหายใจ นั่นคือความทุกข์ระทมประการแรกแห่งชีวิต เจ้าได้ฉุกคิดบ้างหรือไม่ว่า ควรจะรีบเร่งทำความดีทางกาย ทางวาจา และทางใจ ก่อนที่วัฏจักรแห่งทุกข์นี้จะหมุนวนกลับมาอีกครั้ง หากท่านเป็นผู้ประมาท ท่านอาจจะตอบไปว่า ข้าพเจ้ามัวแต่เพลิดเพลิน มัวแต่เล่นสนุก เห็นเด็กแรกเกิดก็เพียงแต่นึกเอ็นดู หรือเฉยเมย ไม่ทันได้คิดอะไรให้ลึกซึ้งไปกว่านั้น สิ้นคำตอบของท่าน บรรยากาศรอบกายจะดูมืดมนลงไปถนัดตา เพราะนั่นคือคำสารภาพแห่งความประมาท พญายมราชจะถอนหายใจยาว เสียงถอนหายใจนั้นคล้ายลมกระโชกที่พัดพาความหวังให้ริบหรี่ลง ท่านจะกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เข้มขึ้นว่า เพราะเจ้ามัวแต่ประมาท มัวแต่หลงระเริงในโลกสมมุติ เจ้าจึงมองข้ามสัจธรรมข้อแรกไป บาปกรรมที่เจ้าทำไว้นี้ ไม่มีใครทำให้เจ้า ไม่ใช่บิดามารดา ไม่ใช่พี่น้อง ไม่ใช่เทพพยดา แต่เป็นตัวเจ้าเองที่ทำ และเจ้าเองนั่นแหละที่จะต้องรับผลของมัน แต่การไต่สวนยังไม่จบสิ้นลง เพราะความเมตตาของพญายมราชนั้นมีมาก ท่านยังคงหวังว่าอาจจะมีสักช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต ที่ท่านได้พบเจอกับเทวทูตตนที่สอง และได้เกิดสติระลึกรู้ขึ้นมาบ้าง ท่านจึงเริ่มเอ่ยถามถึงสารฉบับต่อไป โดยไม่ปล่อยให้จิตของท่านได้หลุดลอยไปสู่ความหวาดกลัวจนเกินตั้งตัว
เมื่อผ่านพ้นคำถามแรกที่เกี่ยวกับกำเนิดอันเปี่ยมทุกข์ พญายมราชไม่รอช้าที่จะนำพาท่านเข้าสู่ความจริงลำดับถัดมา เสียงก้องกังวานของท่านยังคงดังกึกก้องสะกดทุกสรรพสิ่งให้หยุดนิ่ง ดูก่อนบุรุษ หากเจ้ามองข้ามการเกิดไปแล้ว เทวทูตตนที่สองเล่า เจ้าเคยเห็นบ้างหรือไม่ สายตาของพญายมราชดูราวกับจะฉายภาพโฮโลแกรมแห่งอดีตให้ปรากฏขึ้นตรงหน้า ในโลกมนุษย์ที่เจ้าจากมานั้น เจ้าเคยเห็นหญิงหรือชายที่มีอายุมาก อายุ 80 ปี 90 ปี หรือ100 ปี ร่างกายซูบผอมจนเห็นซี่โครง หลังงุ้มค้อมลงจนแทบจะจูบพื้น มือไม้สั่นเทาต้องถือไม้เท้าพยุงกาย เดินโงนเงนไปมาด้วยความยากลำบาก ฟันหัก ผมหงอกขาวโพลน หนังเหี่ยวย่นตกกระ เจ้าเคยเห็นคนเช่นนี้ผ่านตาเจ้าบ้างไหม ภาพของผู้เฒ่าผู้แก่ที่ท่านเคยเดินสวนทาง หรือแม้แต่ญาติผู้ใหญ่ในบ้านจะผุดขึ้นมาในความทรงจำ ภาพความเชื่องช้า ความหลงลืม การหยิบจับสิ่งของที่ร่วงหล่นมือ ภาพความเหนื่อยหอบเพียงแค่ลุกยืน ภาพเหล่านี้คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ พญายมราชจะย้ำถามเข้าไปในจิตใจว่า เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้ว เจ้าผู้เป็นคนรู้เดียงสา มีสติปัญญา คิดได้หรือไม่ว่า แม้แต่ตัวเราเองก็มีความแก่เป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นความแก่ไปได้ วันหนึ่ง ผิวพรรณที่เคยเต่งตึงจะต้องเหี่ยวย่น เรี่ยวแรงที่เคยมีจะต้องถดถอย เจ้าได้ตระหนักถึงความไม่เที่ยงนี้ และขวนขวายทำความดีไว้เป็นเสบียง ก่อนที่วันนั้นจะมาถึงหรือไม่ ความเงียบงันจะเข้าครอบงำอีกครั้ง หลายคนเมื่อครั้งยังมีชีวิต มักมองคนชราด้วยสายตาที่รำคาญใจ หรือมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว คิดว่าตนเองยังหนุ่มสาว ยังมีเวลาอีกถมเถไป ความคิดเช่นนี้เปรียบเสมือนหมอกควันที่บดบังดวงตาแห่งปัญญา ทำให้เรามองเห็นคนแก่เป็นเพียงคนอื่น ไม่ใช่อนาคตของตัวเราเอง หากท่านก้มหน้านิ่งและตอบว่า ข้าพเจ้าประมาทไป ข้าพเจ้ามัวแต่หลงระเริงในความเป็นหนุ่มสาว มัวแต่สนุกสนานจนลืมคิดถึงวัยชรา คำตอบนี้จะดังก้องสะท้อนผนังถ้ำแห่งยมโลก เป็นเครื่องยืนยันความผิดพลาดที่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไข พญายมราชจะมองท่านด้วยแววตาที่เจือด้วยความเศร้าใจ ก่อนจะตรัสสอนด้วยเสียงที่หนักแน่นขึ้น ราวกับจะตอกย้ำให้จำไปถึงภพหน้า
ดูก่อนบุรุษ ความชราไม่ใช่สิ่งที่น่ารังเกียจ แต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สอนให้เจ้าละวางความยึดติดในสังขาร เสียงพญายมราชดังกังวานแทรกซึมเข้าไปในทุกอนูวิญญาณ เหตุไฉนมนุษย์จึงมัวเมาในวัยหนุ่มสาว ราวกับลมมันจะคงอยู่ตลอดกาล เจ้ารู้ไหมว่าทุกวินาทีที่ผ่านไปคือก้าวหนึ่งที่เดินเข้าสู่ความเสื่อม สังขารร่างกายนี้เปรียบเสมือนเกวียนที่ชำรุดรอวันผุพัง แม้จะทาสีตกแต่งให้สวยงามเพียงใด เนื้อไม้ข้างในก็ยังคงผุกร่อนไปตามกาลเวลา ท่านจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ท่านใช้เวลามากมายไปกับการดูแลเปลือกนอก แต่กลับละเลยแก่นแท้ภายใน ท่านวิ่งไล่ตามความสุขทางโลกที่ต้องใช้วัยหนุ่มสาวเป็นเครื่องมือ แสวงหาทรัพย์สิน เกียรติยศและความรัก โดยลืมไปว่าเมื่อความชรามาเยือน สิ่งเหล่านั้นแทบไม่มีความหมาย ร่างกายที่แข็งแรงจะกลายเป็นภาระ สมองที่เคยฉับไวจะกลายเป็นเลอะเลือน เจ้ามีโอกาส พญายมราชกล่าวเนิบนาบ เจ้ามีโอกาสได้เห็นเทวทูตตนที่สองเดินผ่านเจ้าไปมาทุกวัน แต่เจ้ากลับปิดตา ปิดใจ ไม่ยอมรับสารเตือนภัยนั้น เจ้าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปกับการผลัดวันประกันพรุ่ม คิดว่าเดี๋ยวค่อยทำดีเมื่อแก่ตัวลง หารู้ไหมว่าเมื่อความชรามาถึง เรี่ยวแรงที่จะทำดีอาจไม่มีเหลือแล้ว บรรยากาศในโถงถ้ำเริ่มกดดันขึ้น เปลวไฟเบื้องล่างดูเหมือนจะลุกโชนรุนแรงขึ้นเพื่อตอบรับความจริงข้อนี้ วิญญาณของผู้ที่ประมาทในวัยจะรู้สึกร้อนรุ่มในใจ ยิ่งกว่าความร้อนของไฟนรก เพราะมันคือความร้อนรนจากความเสียดาย เสียดายวันเวลาที่ทิ้งขว้างไปอย่างไร้ค่า แต่พญายมราชผู้ทรงธรรมยังคงไม่ด่วนตัดสิน ท่านยังคงเปิดโอกาสให้ท่านได้แก้ต่าง ด้วยคำถามถึงเทวทูตตนที่สาม เทวทูตที่จะกระชากหน้ากากความแข็งแรงของมนุษย์ออกมาอย่างหมดจด หากความชรายังไกลตัวเจ้าเกินไป พญายมราชเอ่ยขึ้น ตัดบทความเงียบที่น่าอึดอัด แล้วเทวทูตตนที่สามเล่า เจ้าเคยใส่ใจบ้างไหม ในโลกมนุษย์ที่เจ้าจากมา เจ้าเคยเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย คนที่ต้องนอนซมอยู่กับที่ ลุกไปไหนไม่ได้ บ้างก็ต้องนอนจมกองมูดคูดของตนเอง บ้างก็เจ็บปวดทรมานจนต้องร้องครวญคราง ต้องให้คนอื่นคอยป้อนข้าวป้อนน้ำ พลิกตัวให้ เจ้าเคยเห็นภาพความเวทนาเหล่านั้นไหม ทันใดนั้น กลิ่นอายจางๆที่คล้ายกลิ่นยา กลิ่นหนอง และกลิ่นอับชื้นของโรงพยาบาล ดูเหมือนจะลอยมาเตะจมูกท่าน ภาพของผู้ป่วยที่นอนหายใจรวยริน สายระโยงระยางตามร่างกาย หรือผู้คนที่ทนทุกข์ทรมานจากโรคร้ายที่กัดกินอวัยวะภายใน จะปรากฏชัดในมโนสำนึก ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง โรคระบาด หรือแม้แต่ไข้หวัดใหญ่ที่ทำให้ลุกไม่ขึ้น เมื่อเจ้าเห็นคนเจ็บเหล่านั้น พญายมราชถามย้ำ เจ้าได้มีความคิดที่รู้แจ้งขึ้นบ้างไหมว่า แม้แต่ตัวเราเองก็มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ร่างกายนี้แท้จริงแล้วเป็นรังของโรค เป็นบ่อเกิดของตัวหนอนและเชื้อร้าย ความแข็งแรงที่เจ้าภูมิใจหนักหนานนั้น มันเปราะบางราวกิ่งไม้แห้ง เพียงแค่โรคภัยเพียงนิดเดียว ก็สามารถล้มเจ้าลงได้ในพริบตา พญายมราชจ้องลึกเข้ามา เจ้าได้ฉุกคิดไหมว่า ในขณะที่เจ้ายังมีสุขภาพดี เจ้าควรจะรีบใช้ร่างกายนี้ทำความดี สร้างกุศล ก่อนที่โรคภัยจะมาเบียดเบียนจนทำอะไรไม่ได้ หรือเจ้ามัวแต่ทะนงตนว่าตนเองแข็งแรง ไม่มีวันป่วยไข้ จึงใช้ร่างกายนี้ไปทำบาป เบียดเบียนผู้อื่น ดื่มสุราเมรัย หรือหมกมุ่นในอบายมุข คำถามนี้บาดลึกยิ่งนัก เพราะคนส่วนใหญ่มักหลงระเริงในความไม่มีโรค อโรคยา จนลืมไปว่าความเจ็บป่วยเป็นเงาตามตัว เรามักผลัดการทำความดีโดยอ้างว่า เอาไว้ก่อน แต่เมื่อเจ็บป่วยขึ้นมา เรากลับร้องขอชีวิต ร้องขอเวลา และเพรียกหาบุญกุศลที่ตนเองไม่เคยได้สร้างสมไว้ พญายมราชยังคงกล่าวต่อไป ราวกับจะขยายความให้เห็นสัจธรรมที่โหดร้ายแต่จริงแท้ มนุษย์เอ๋ย เจ้ารู้ไหมว่าร่างกายที่เจ้าหวงแหน ขัดสีฉวีวรรณ ประทินโฉมด้วยของหอมราคาแพงนั้น แท้จริงแล้วข้างในเต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล เต็มไปด้วยเลือด น้ำเหลือง น้ำหนอง และเชื้อโรคที่รอเวลาแสดงตัว เมื่อเทวทูตตนที่สามปรากฏกายขึ้น ไม่ว่าเจ้าจะเป็นราชาหรือยาจก ไม่ว่าเจ้าจะเก่งกล้าสามารถเพียงใด เจ้าก็ต้องพ่ายแพ้ ต้องนอนทอดร่างให้หมอเยียวยา ต้องกลายเป็นภาระของผู้อื่น เสียงของพญายมราชเริ่มเจือด้วยความเข้มงวด เจ้าเคยเห็นคนที่แข็งแรงกำยำ จู่ๆก็ล้มลงกลายเป็นอัมพาตในชั่วข้ามคืนไหม เจ้าเคยเห็นคนที่รวยล้นฟ้า แต่ไม่สามารถซื้อลมหายใจที่ปลอดโปร่งไร้ความเจ็บปวดได้ไหม นั่นคือคำเตือน นั่นคือเสียงตะโกนจากธรรมชาติว่า อย่าประมาท แต่เจ้ากลับทำหูทวนลม เจ้ากลับมองว่าความเจ็บป่วยเป็นเรื่องโชคร้ายเฉพาะบุคคล ไม่ใช่สัจธรรมสากลที่ทุกคนต้องเจอ หากท่านต้องก้มหน้าสารภาพว่า ข้าพเจ้าประมาทไป ข้าพเจ้าหลงคิดว่าสุขภาพดีจะอยู่กับข้าพเจ้าตลอดไป พญายมราชจะพยักหน้าช้าๆอย่างเข้าใจ แต่เป็นการเข้าใจที่แฝงด้วยความสังเวช เพราะความประมาทในความไม่มีโรค สัตว์โลกจึงสร้างกรรมชั่วทางกายวาจาได้อย่างไม่เกรงกลัว เจ้าใช้มือที่แข็งแรงทำร้ายผู้อื่น เจ้าใช้เท้าที่แข็งแรงก้าวไปในทางที่ผิด เจ้าใช้สมองที่ยังดีวางแผนคดโกง บัดนี้ร่างกายนั้นได้เสื่อมสลายไปแล้ว เหลือเพียงร่องรอยแห่งกรรมที่เจ้าต้องรับผิดชอบ แต่ถึงกระนั้นแม้จะผ่านไป3คำถามแล้ว หากท่านยังคงส่ายหน้าและตอบไม่ได้ พญายมราชก็ยังไม่สิ้นหวังในภูมิปัญญาของมนุษย์เสียทีเดียว ท่านจะขยับกายบนบัลลังก์ท่วงท่านั้นทำให้แผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่น ก่อนจะเอ่ยถึงเทวทูตตนที่สี่ซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นผลชัดเจนและรุนแรงที่สุดในโลกมนุษย์ บรรยากาศในถ้ำแห่งการพิพากษาเริ่มทวีความตึงเครียดขึ้น แสงไฟนรกส่องกระทบใบหน้าของพญายมราช จนเกิดเงาพาดผ่านที่ดูลึกลับน่าเกรงขาม ท่านเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่ดุดันขึ้น ราวกับเสียงกลองศึกที่รัวกระหน่ำ ดูก่อนบุรุษ หากความเสื่อมของสังขารยังไม่อาจเตือนสติเจ้าได้ แล้วผลของการกระทำที่เห็นทันตาในโลกมนุษย์เล่า เจ้าเคยมองเห็นเทวทูตตนที่สี่บ้างหรือไม่ ท่านกวาดสายตามองวิญญาณเบื้องล่าง ในโลกมนุษย์นั้น เจ้าเคยเห็นโจรผู้ร้ายที่ถูกทางการจับกุมหรือไม่ คนที่ถูกพันธนาการด้วยโซ่ตรวน ถูกนำตัวไปลงทัณฑ์ทรมานด้วยวิธีการต่างๆ บ้างถูกเฆี่ยนตีจนเนื้อแตกยับเยิน บ้างถูกจองจำในคุกมืดที่อับชื้น บ้างถูกตัดมือ ตัดเท้า หรือสุดท้ายถูกนำไปประหารชีวิต ตัดศีรษะให้ตกจากบ่า เจ้าเคยเห็นข่าวคราว หรือเห็นภาพเหตุการณ์เหล่านี้หรือไม่ ภาพของนักโทษที่สิ้นหวัง ภาพของผู้คนที่ต้องชดใช้ความผิดในคุกตาราง หรือข่าวอาชญากรรมที่ลงเอยด้วยจุดอนที่น่าอนาถจะผุดขึ้นในหัว พญายมราชถามย้ำว่า เมื่อเจ้าเห็นคนทำชั่วได้รับผลกรรมเช่นนั้น เจ้ามีความคิดที่รู้แจ้งเกิดขึ้นไหมว่า กรรมชั่วนั้นมีผลเผ็ดร้อน มีผลเป็นความทุกข์ แม้แต่ในโลกมนุษย์ที่ยังมีช่องโหว่ของกฎหมาย คนทำชั่วยังต้องรับโทษหนักหนาสาหัสถึงเพียงนี้ แล้วในนรกภูมิที่กฎแห่งกรรมมียุติธรรมสูงสุด ไม่มีใครหลบหนีได้ ผลของบาปจะเลวร้ายกว่านี้สักเพียงไหน พญายมราชชี้ลงมาที่ท่าน เจ้าเห็นตัวอย่างของผู้ที่ทำผิดศีล ผิดกฎหมาย แล้วเจ้าได้เกิดความกลัวเกรงต่อบาปกรรมบ้างหรือไม่ หรือเจ้าเพียงแต่มองดูด้วยความสะใจ หรือมองเป็นเรื่องไกลตัว แล้วเจ้าก็ยังลักขโมย ยังคดโกง ยังเบียดเบียนผู้อื่น โดยคิดเข้าข้างตัวเองว่า ฉันคงไม่ถูกจับได้ หรือฉันฉลาดพอที่จะรอดพ้น นี่คือเทวทูตที่สะท้อนให้เห็นกฎแห่งเหตุและผลอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด ไม่ต้องรอให้ตายแล้วเห็นนรก แต่สวรรค์ในอก นรกในใจ และคุกตารางในโลกมนุษย์ ล้วนเป็นหลักฐานชั้นดีว่า การทำชั่วนั้นไม่คุ้มค่าเลย มนุษย์มักโง่เขลา พญายมราชรำพึงด้วยเสียงที่สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น พวกเจ้ามักกลัวตำรวจ กลัวผู้คุมกฎในโลกมนุษย์ แต่กลับไม่กลัวกฎแห่งกรรมที่เป็นสัจธรรมสากล เจ้ารู้ไหมว่า ผู้คุมกฎในโลกมนุษย์อาจมีตาถั่ว อาจรับสินบน หรืออาจมองไม่เห็นในที่ลับตาคน แต่ที่นี่และในวัฏฏะสงสารนี้ ไม่มีที่ลับสำหรับทำชั่ว กรรมของเจ้าจะติดตามเจ้าไปเหมือนเงาตามตัว เหมือนล้อเกวียนที่หมุนตามรอยเท้าโค เจ้าจะรู้สึกหนาวเยือกจับขั้วหัวใจเมื่อได้ยินเช่นนั้น พญายมราชกล่าวต่อว่า เทวทูตตนที่สี่นี้มาเตือนเจ้าว่า บาปกรรมมีจริง ผลของมันเจ็บปวดจริง การที่เจ้าเห็นคนถูกลงโทษ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณเตือนให้เจ้าหยุด หยุดการกระทำชั่วทั้งปวง หยุดเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ หยุดคดโกง เพราะสุดท้ายแล้ว ปลายทางของคนทำชั่วย่อมหนีไม่พ้นความทุกข์ระทม ไม่ในชาตินี้ก็ในชาติหน้า หรือในนรกขุมนี้ หากเจ้าตอบไม่ได้ว่า เจ้าเคยฉุกคิดเรื่องนี้ เจ้าก็จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มผู้ประมาทอย่างร้ายแรง เพราะแม้จะเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนตรงหน้า ก็ยังไม่สามารถนำมาสอนใจตนเองได้ พญายมราชจะมองเจ้าด้วยแววตาที่เริ่มแข็งกร้าวขึ้น เพราะโอกาสของเจ้าเริ่มน้อยลงทุกที ความหวังที่จะรอดพ้นจากขุมนรกเริ่มริบหรี่ดังแสงเทียนต้องพายุ เจ้ามองเห็นโจรถูกลงโทษ แต่เจ้ากลับคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าโจรพวกนั้น นั่นแหละคือยอดแห่งความประมาท และบัดนี้เมื่อเจ้ามายืนอยู่ต่อหน้าข้า กฎหมายของมนุษย์ไม่อาจช่วยเจ้าได้ ทนายความที่เก่งกล้าไม่อาจแก้ต่างให้เจ้าได้ มีแต่กุศลกรรมที่เจ้าทำไว้เท่านั้น ที่จะเป็นทนายแก้ต่างให้เจ้า แต่ถ้าเจ้าไม่มี เจ้าก็จงเตรียมใจรับฟังคำถามสุดท้าย
เมื่อมาถึงจุดนี้ บรรยากาศในถ้ำเงียบสงัดจนน่าขนลุก เงียบจนเหมือนสรรพเสียงในจักรวาลถูกดูดกลืนหายไป พญายมราช นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยคำถามสุดท้าย คำถามที่สะเทือนใจและชัดเจนที่สุด สารฉบับสุดท้ายที่ธรรมชาติส่งมาให้มนุษย์ ดูก่อนบุรุษ เทวทูตตนที่ห้าเหล่า เจ้าเคยเห็นไหม ในโลกมนุษย์ เจ้าเคยเห็นศพ เห็นคนตายที่ตายแล้ว1 วัน 2 วัน หรือ3 วัน ร่างกายที่เคยเคลื่อนไหว บัดนี้แข็งทื่อ ขึ้นอืดพอง เขียวช้ำ น้ำเหลืองไหลเยิ้มออกจากทวารทั้งเก้าส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวน จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เจ้าเคยเห็นภาพความสยดสยองอันเป็นปลายทางของชีวิตเช่นนี้ไหม ภาพงานศพ ภาพอุบัติเหตุ หรือภาพร่างไร้วิญญาณที่ท่านเคยพบเห็น จะปรากฏชัดยิ่งกว่าครั้งไหนๆ ความรู้สึกสะอิดสะเอียนปนสังเวชจะตีตื้นขึ้นมา พญายมราชถามด้วยเสียงที่แผ่วเบาลง แต่หนักแน่นในความหมาย เมื่อเจ้าเห็นศพเหล่านั้น เจ้ามีความคิดที่รู้แจ้งเกิดขึ้นในใจไหมว่า แม้แต่ตัวเราเองก็มีความตายเป็นธรรมดา ไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้ ร่างกายที่เราประคบประหงมนี้ สุดท้ายก็ต้องกลายเป็นอาหารของหมู่หนอน ต้องกลายเป็นเถ้าธุลี ไร้ค่าไร้ความหมาย เจ้าได้ฉุกคิดไหมว่า ก่อนที่ลมหายใจจะดับสูญ ก่อนที่จะกลายเป็นศพที่นอนนิ่งพูดจาโต้ตอบใครไม่ได้ เจ้าควรจะรีบเร่งทำความดี สั่งสมบุญกุศลให้เป็นที่พึ่งของตนเองอย่างแท้จริง หรือเจ้ามัวแต่ใช้ชีวิตอย่างเลื่อนลอย รอวันตายไปวันๆ โดยไม่สร้างคุณค่าใด ๆ ให้ปรากฏ นี่คือโอกาสสุดท้าย หากคำตอบของท่านคือความว่างเปล่า คือการยอมรับว่า ข้าพเจ้าไม่เคยคิด ข้าพเจ้ากลัวความตายจนไม่กล้ามองมันตามความเป็นจริง และใช้ชีวิตด้วยความประมาทจนวินาทีสุดท้าย พญายมราชจะหลับตาลงช้าๆ ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วโถงถ้ำ เป็นความเงียบที่บอกถึงจุดจบ
พญายมราชลืมตาขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีคำถามใดๆอีกแล้ว มีเพียงคำตัดสินที่เด็ดขาด หากท่านตอบคำถามทั้ง5ข้อไม่ได้ หากท่านไม่เคยนำเทวทูตทั้ง5มาเตือนสติเพื่อทำความดี พญายมราชจะตรัสด้วยเสียงที่ราบเรียบแต่สะเทือนเลื่อนลั่นว่า ดูก่อนบุรุษ ทางกุศลเจ้าไม่ได้ทำไว้ บาปกรรมเจ้าทำไว้เอง ไม่มีใครช่วยเจ้าได้ บัดนี้เจ้าจงไปเสวยผลกรรมที่เจ้าก่อไว้เถิด ทันใดนั้น พื้นธรณีจะแยกออก เปลวเพลิงแห่งนรกจะพวยพุ่งขึ้นมารับร่างวิญญาณที่ร้องโหยหวน ดึงดูดลงสู่ขุมนรกตามแรงเหวี่ยงของกรรมชั่วที่หนักอึ้ง ไม่มีความเมตตาใดๆจะช่วยได้อีก เพราะความยุติธรรมได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว แต่หากท่านตอบได้ หากท่านตอบว่า ข้าพเจ้าเห็นเทวทูตเหล่านั้น แล้วข้าพเจ้าเกิดความสังเวช จึงเร่งทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา ข้าพเจ้าดูแลบิดามารดา ช่วยเหลือสังคม และไม่ประมาทในชีวิต พญายมราชจะแย้มสรวนด้วยความปีติ ใบหน้าที่เคยดุดันจะเปลี่ยนเป็นเปี่ยมเมตตา สาธุ เจ้าเป็นผู้มีปัญญา บัณฑิตย่อมไม่ประมาทเมื่อเห็นเทวทูต บัดนี้สวรรค์สมบัติรอเจ้าอยู่ จงไปเสวยสุขเถิด และแสงสว่างเจิดจรัสจะนำพาท่านลอยขึ้นสู่สรวงสวรรค์ ท่านผู้ฟังที่รัก เรื่องราวของพญายมราชและเทวทูตทั้งห้าไม่ใช่นิทานหลอกเด็ก แต่มันคือความจริงที่รอเราอยู่ทุกคน คำถาม 5 ข้อนี้จะต้องถูกถามขึ้นอย่างแน่นอนในวันหนึ่งข้างหน้า ไม่ช้าก็เร็ว แต่ข่าวดีก็คือ ท่านไม่จำเป็นต้องรอให้ตายก่อนถึงจะเตรียมคำตอบ ท่านสามารถเตรียมคำตอบได้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ จงมองดูเด็กแรกเกิด คนแก่ คนเจ็บ นักโทษ และคนตายที่อยู่รอบตัวท่านด้วยสายตาใหม่ มองให้เห็นเป็นครู เป็นทูตที่มาเตือนสติ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้เราทำความดีพอหรือยัง เรามีความพร้อมที่จะตอบคำถามพญายมราชหรือยัง อย่ารอให้ถึงวันที่ต้องไปยืนตัวสั่นงันงกอยู่หน้าบัลลังก์แล้วตอบได้เพียงความเงียบงัน จงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท สร้างกุศลให้เป็นเกราะคุ้มกันภัย แล้วท่านจะเป็นผู้ที่ยิ้มได้แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม มีสติรู้ตัว และปลอดภัยจากอบายภูมิ สวัสดีครับ